มาครับ สามพันสามร้อย ครับ มาอีกชุดครับ มาอีกชุดครับ หมื่นสามพัน ครับ โหยี่สิบห้าไปเลยลูก นี่ แปดพัน ครับเข้ามา มาอีก สามพันเจ็ดร้อย ครับ มาอีก สี่พันห้าร้อย ครับ โอ้โห วันนี้มาดีจริงๆครับ เกมผีเสื้อครับ มาดูครับได้มาเท่าไหร่ครับ ดอกนี้ครับ super mega win นะครับ โอ้โห สามหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตกันด้วยนะครับ วันนี้เฮมอกลับมาแล้วนะครับ มากับเกม Butterfly Blossom นะครับ ดอกซากุระและผีเสื้อนะ มาดูนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้มีทุนมาแค่สองร้อยนะครับ มาขอเคาะกันแบบเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูตัวไหลกันไปนะครับ เพลินๆนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ มีดอกไม้กับผีเสื้อนะ อ่ะ ทบหน่อยแล้วกันนะครับ มาหรือเปล่า อุ้ย มาให้ครับ มาให้แบบนี้ก็เยี่ยมครับ คูณสิบไปรอนะ ต้องได้เล่นนะครับ เพื่อได้คูณสิบนะ คูณสิบห้ามาครับ หมายหกสิบครับ โอเคเลย ตรงนี้ครับ สองร้อยนะครับ ห้าสิบเก้าครับ เข้ามาเพิ่มครับ อ่ะ ขยับหน่อยนะครับ ไม้ยี่สิบกันบ้างนะครับ สวย ใบโคเวอร์มา อ่ะ ต่ออีกหน่อยครับ เอ้า ไหลไหม ยังไม่ไหลนะครับ สวย ไหลมา เยี่ยมครับ มีคูณสิบไปรอนะ โอ้ย ดอกนี้ได้คูณสิบห้าคุ้มครับ คูณสิบห้าอีกครับ คุ้มครับ แบบนี้ครับ เยี่ยมครับ เน้นๆครับ อ่ะ ได้มาตรงนี้อีกครับ ได้เท่าไหร่ครับ โอ้ย รางวัลเมกะวินนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เข้ามาเพิ่มนะครับ ลองกดไม้ห้าสิบดูบ้าง เอ้า ดักแด้มาตรงนี้ครับ ผีเสื้อได้เล่นครับ สวยครับ ไปรอคูณสิบห้าก่อนนะ ไหลมาดีๆ โอ้โห ได้คูณยี่สิบตรงนี้ครับ คูณยี่สิบต่อดิ สวย อีกนุดนึง อีกชุดนึง คูณยี่สิบห้าแล้วครับ ตอนนี้ครับ สวยครับ คูณสามสิบไป สวย คูณสามสิบตรงนี้ครับ เล่นยับยับครับ ย้ำย้ำไปเลย ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ลงทุนไปห้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้ได้คืนมาเท่าไหร่นะครับ อู้ ห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด เลยนะครับ วันนี้เอาจริงๆนะครับ อ่ะ ไปดูไม้สองร้อยกันบ้างนะครับ พอมีทุนแล้วนะ ขอเคาะเน้นๆเลยนะครับ ไหนๆก็มาอยู่นะ จะได้ไม่ต้องเสียดายนะครับ เวลามันได้นะครับ เวลาเสียก็อย่าไปเสียดายนะ พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่ครับ อืมเยี่ยมครับ ไม่ต่อนะ เจ็บจี๊ด เฮ้ยมาครับตัวดีครับ สวยไหลไป เยี่ยม โอ้ยคูณสิบห้าครับ สวยครับ นี่ หลักๆสีไปเลยนะครับตรงนี้นะครับได้มาอีกครับ สี่พัน นะครับห้าสิบด้วยกันนะครับโอ้โหวันนี้ จำจำ ต่ออีกหน่อยครับ เอาไหลหนักๆหน่อย สวยอีกทีดอกม่วงมา ดอกม่วงมาครับตรงนี้ครับ มาพันห้าครับ โอ้โหจบการไหลไหม จบการไหลไปนะครับเสียดายวายตัวหนึ่งนะครับไม่ได้เล่นนะ เพิ่มมาอีก หกพันสอง ครับ วันนี้เข้ามาดีครับ อ่ะไปดูเบ็ดสามร้อยกันบ้างนะครับ จะมีเข้ามาชุดใหญ่ๆมั่งเปล่า ไหลไป สวยคูณสิบห้าไปรอ มาครับ สามพันสาม ครับมาอีกชุดครับมาอีกชุดครับ หมื่นสามพัน ครับ คูณยี่สิบห้าไปเลยลูกนี่ แปดพัน ครับเข้ามา มาอีก สามพันเจ็ดร้อย ครับ มาอีก สี่พันห้าร้อย ครับโอ้โหวันนี้มาดีจริงๆครับเกมผีเสื้อครับ มาดูครับได้มาเท่าไหร่ครับดอกนี้ครับ super mega win นะครับโอ้โห สามหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ เอาละครับวันนี้เฮียเมาก็บวกมาทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับจัดไปเลยนะครับเกมผีเสื้อจำค่าย พี จี นะครับเอาละครับวันนี้เฮียเมาและช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ